สวัสดีครับ สวัสดียามเช้า
สวัสดีครับ
สวัสดีหัวหน้าเชย
สวัสดีครับลูกพี่
เป็นจั่งใดมื้อนี้
เป็นไดหวัดดี
มื้อวานนี่ไปจั่งใดมาจั่งใด
โอ้เมื่อวานนี้เพิ่น ไปอันนั้นตัว
หือ
พาอาไปหาหอให้น้องสาว
อ๋อ หวยว่ามันไปหาคุณครูบ่แม่นตัวนี้
ว่าสิไปแวะอยู่มันไปนำเขา
ไปใกล้อยู่ติ
<laughs> ไปไกลอยู่
โอ้
ได้กินหืนๆ
บ่ได้
<laughs> ได้กินนวลๆ
บ่ได้เห็นหน้าเห็นหลังคาก็พออยู่เนาะ
<laughs> เออ
ไปใกล้หม้องอยู่ก็พอใจแล้ว
แม่นแล้ว
<laughs>
<laughs> แบบนั้นแล้ว
นั่นล่ะคนมันคิดฮอดคิดถึง
อืม นั่นแล้ว
มันบ่ มี บ่ได้อยู่ใกล้ขอให้ได้เอาใจไปไว้ใกล้ๆก็พอแล้ว
เออ แม่น
อ้อ
หาเมียม่อนว่าติ
หำมีหำฮ้อนสงคืออยู่ตัวล่ะ
ส่ง
สงคิดฮอดอยู่ฮ่อมๆ
<laughs> เออ คุยไปคุยมาคือจั่งบ่ซื่อๆว่าซั่นมันบ่แม่นซื่อๆเด้บาดทีนี้
มันเป็นคิดฮอดบ่
เดี๋ยวเนี้ย มันเป็นหาเมียม่อนแล้ว
คันมันเป็นคิดฮอดมันก็สิแม่นหั้นล่ะ
อืม <laughs>
ถามใจเจ้าของเบิ่ง ได้ถามใจเพิ่นเบิ่งแล้วบ่
อา
<laughs>
<laughs> เออ
แนวหมู่นี้มันต้องกล้าเดะ
นั่นแล้ว
บ่กล้าบ่ได้เดะ
อืม
แนวเกรงใจย้านแต่เพิ่นชังย้านแต่เพิ่น บ่มักโตหั้นเท่าใดแฮ่ง
บ่มักเลยเนาะ
ห่างแฮ่งเหินเดะ
เออ
คนรักกันนี่มันต้อง ไอ้เคมีมันต้องตรงกันเดะ
เออ
ต้อง กล้าเว้ากล้าจากล้าเปิดเผยสู่กันตั่ว สิไปปล่อยคาแต่น่าอายกันมันก็บ่ได้กันง่ายแหล้ว
อั่น จีบแต่ผู้บ่เป็นฮากว่าติ
คันผู้บ่เป็นฮากหั้น
<laughs>
ง่ายหลาย
เออมักหลาย
มักหลายเว้าง่าย
เออ
กล้าเว้ากล้าจาคันผู้บ่เป็นฮาก
อืม เออ
<laughs> คันผู้เป็นตาเป็นครอบเป็นครัวเป็นตา
<laughs> อืม
ตั้งหลักปักฐานหั้น
อืมเว้าบ่เป็นดอกว่าติ
เว้าบ่เป็นทรงอาย
เออ อืม
อย่าสิไปอาย
มันคือเป็นจั่งซั้นบุนี่
เรื่องหมู่นี้มันบ่เป็นตาอายดอก
เออ
มาอยู่นำกันมันแฮ่งบ่ได้อายกันเดะ
อืม
แฮ่งเห็นไส้เห็นพุงเห็นตับเห็นไตกันซุหม้องซุตอนพู้นเดะ
<laughs>
<laughs>
เออ
บอกเขาอย่าบ่ต้องอายกัน
อืม
บอกเพิ่น อายกันเฮ็ดหยัง คนเรา สิรักสิแพงกันมันก็มีแต่ความจริงใจให้กันนั่นล่ะ
แม่น
บ่ต้องอายกันดอกมันต้องเปิดเผย เริ่มเปิดเผย ซุอันซุอย่างให้กันฟังตั้งแต่เริ่มต้นจั่งซี้ล่ะมันค่อย อยู่นำกันได้ยืด
เออ
คันคิดว่าสิตกลงปลงใจ ร่วมใช้ชีวิตกันก็ต้องเริ่มเปิดเผยกันตั้งแต่ทีแรกพู้นล่ะ
อืม
เปิดเผยกันซุอย่างซุอันซุอย่างแล้วเว้าสู่กันฟัง
<coughs> อืม มันต้องเว้าหมดเดะเนาะ
มันก็บ่กินบ่ค่อยเคลือบแหนงแคลงใจไว้
ครับ
ให้มันชัดเจน
เออ
ค่อยอยู่ยืนอยู่กันยืน อย่าให้คือว่า โอ้อุบกันไว้อันใดบ่ดีอุบกันไว้
อืม
อันใดที่มัน อิหยังก็คลุมเครือก็อุบกันไว้เอาไปเอามาเวลาไปอยู่นำกัน แล้วบัดนี้ไปกินแหนงแคลงใจกันอยู่นำปมเก่ามันบ่ดี
เออ
มันอยู่กันบ่ยืดบ่ยาว อัน
ฮะ
ว่าจั่งใดเกาะ อันเว้าสู่ฟังที่แหมสิมาให้ทางนี้เว้าสู่ฟังซะบ่คันเว้า <laughs>
<laughs>
อาจสิเว้าสู่เพิ่นฟัง
ก็ฟังอยู่นี่เด
สู่พี่สู่น้องฟังว่าความในใจเป็นจั่งใดซุมื้อนี้เอา
้ เอ อ <chuckles> ความในใจก็บ่มีหยังหลายดอกอืม
เว้า สู่เพิ่นฟังแหน่บัดเทื่อเพิ่นสะแลแวบเข้ามาเบิ่งในคลิปนี้ก็ให้เพิ่นรู้จักว่าในใจเราคิดจั่งใดกับเพิ่นซั้นตั่ว
แน่ พู้นแหล้ว <laughs>
<laughs>
โอ้ย ก็เว้าไปแล้วเดะในใจก็ว่ามีแต่อั่น
เว้าจั่งใด เอาก็เว้ายาวๆกว่านั้นจักหน่อย
ว้าว
บ่
<chuckles>
ความคิดความอ่านเกี่ยวกับตัวเพิ่นนั่นน่ะ
เออ อืม
คิดว่าจั่งใดคิดว่าเป็นไปได้บ่
คิดว่าเป็นไปได้บ่ว่าติโอ้ย
หรือว่า ในใจเรานี่คิดว่าเป็นไปได้
ในใจเรานี่มันคิดแล้วมันคิดไปเป็น50-60พู้นแล้วเดี๋ยวนี้
หลายปานใด 50-60% อัน
เออ
คิดฮอดเพิ่นหั้นบ่
แม่นแล้ว
อ๋อ
อืม
มันเป็นจั่งซั้นดอกติ
แม่น
อืม <chuckles>
มันเป็นคือจั่งคิดฮอดแล้วเดี๋ยวนี้
เป็นคิดฮอดแล้วติ
เออ
เป็นฝังจิตฝังใจ
แม่นแล้ว
บ่
บ่คุยมื้อหนึ่งบ่ได้คุยนำกันมื้อหนึ่งก็บ่เป็นตาอยู่เดะนอนบ่หลับ
อ๋ออ๋อ มันเป็นแชร์ความรู้สึก
แม่นแล้ว
อ๋อ
เออมันเริ่มแล้วเดะ
รู้สึกแชร์ความรู้สึกเพิ่นแล้ว
เออเริ่มแล้วเริ่มแล้ว
บ่รู้สึกคิดฮอด
เออมันมีน้ำร้อนแล้ว
มีหำฮ้อน <laughs> มันต้องถามเพิ่นเดะ
<laughs> อืม
ว่าเพิ่นรู้สึกคือเราบ่
อืม
ต้องถามต้อง ไอ้นั่นเพิ่นพร้อม
จั่งว่า
คัน
บ่ทันได้ถามเพิ่นปานใด
ข้อยก็รู้สึกกับเจ้าจั่งซี้ล่ะ
เออ เออ
เจ้าหั้นรู้สึกว่าจั่งใดก็ว่าตั่ว
เออ <laughs> เออ
<laughs> แม่นสิบ่เว้าว่าจั่งซี้ก็หาทางเว้าคล้ายๆกันนี่ล่ะ
เออ
ความเว้าความจาก็ได้
อืม
แต่ว่าขอจั่งหนึ่งขออย่างหนึ่งเวลาคุยผู้แสผู้สาว อย่าให้เห็นคือเคยเห็นกันมาลางคนเว้ากันกูมึงมันบ่แม่น
อืม
แนว
ครับ
เวลา ไปตกลงปลงใจแต่งงานกันแล้วมันสิบ่ให้ความเกรงใจกัน
เออ
ให้ฟ้าวให้มีความเกรงใจกันตั้งแต่ ตอนเป็นบ่าวเป็นสาวพี้ล่ะไว้
อืมๆ
เวลานั้นมันบ่เจริญตั่วผู้เฒ่าเพิ่นว่า
เออ เว้าบ่ม่วนว่าติ
เว้ากูเว้ามึง
ครับ
ผัวเมียเว้ากูเว้ามึงมันบ่เจริญ
เออ
ว่าให้ เว้ากันม่วนม่วน
<laughs>
เธอโตพ่อแม่ไปว่าซะตั่ว
แม่น <laughs>
เออ
คือ
มันก็ค่อยเจริญรุ่งเรืองไปหน้า
อืม เออ ใหม่ๆก็ว่าเธอโตว่าติเขาแต่นั่นอยู่นำกันแล้วว่าติห่ามึงว่าติ
อืม
บ่ได้เดะแม่นบ่
บ่ได้บ่ได้
เออ
แนวที่มันบักอันนี้บักอันนั้นอีอันนี้อีหูดากบักหูฉีนอย่าไปเว้า
เออ เออ
มันบ่แม่นแนว
เออ
คนสิเป็นครอบเป็นครัวมันก็ต้องเว้าม่วนๆเว้ากันม่วนๆเงินคำมันก็ค่อยแก่นถุง
อืม อืม
บ่เว้ากัน เอาภาษาพ่อคนลามมาใช้ในกับชีวิตมันก็บ่ดีปานใดล่ะ
เออ ภาษาดั้งภาษาเดิมเพิ่นว่าติ
ภาษาดั้งภาษาเดิมอย่าเอามาใช้มันซุมื้อนี้มัน
อืม ยุคใหม่แล้ว
อันอยู่ยุคใหม่แล้วยุค 4G 5G แล้ว
เออ
เว้าแต่แนวม่วนๆ
โอ้
งามๆ
ลอตเตอรี่แหมคือเป็นตาอันนี้แท้
เนี่ย อันอยากได้ก็ไปซื้อเอาเถอะแม่
เออ <laughs>
<laughs> ถูกรางวัลที่หนึ่งก็ไปแต่งเท่านั้นตั่ว
เออ <laughs>
<laughs>
อืม
เอา
ลอตเตอรี่
สมมาพาควร
ครับ เออ ฝากกดไลก์กดติดตามกดแชร์เด้อพี่น้องครับเด้อ
ครับ คันมีอิหยังอยาก ร่วมสนุกเฮฮาม่วนซื่นก็
เออ
คอมเมนต์ไว้ใต้โพสต์
ครับ
ใต้คลิปนี่ล่ะก็สิไปพากันไปตอบ
อืม
หรือว่ามาคุยกันอยู่ในคลิปหน้าต่อไป
อืม ครับผม
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ